วันที่มาร่วมงานกับพี่กิ๊ก passion ลึกๆคือเฮ้ยรถเมล์เปลี่ยนไปจริงว่ะแล้วดีใจมากเวลาลงแล้วไปเจอนักศึกษาว่าเฮ้ยเขาใช้รถเราอ่ะเพราะรถเราดีพอ สวัสดีนะคะ ชื่อนภสร ลำธารทองค่ะ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ ฝ่ายการตลาดแล้วก็แบรนด์ แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นผู้ช่วย CEO พี่กิ๊กค่ะ ต้องบอกว่าตอนที่มาสัมภาษณ์งานที่นี่นะใช้คำนี้เนาะ2 ปีครึ่งที่แล้วค่ะทำให้ฟ้าเปลี่ยนภาพในการมองรถเมล์ในกรุงเทพมหานครไปอย่างสิ้นเชิง คือ CEO เนี่ยค่อนข้างมี intention ที่ค่อนข้างแบบ strong มาก ในการอยากเปลี่ยนรถให้เป็นเหมือนกับ international เนาะ คือเราจะมองเห็นว่าเวลาเราไปเมืองนอกอะค่ะ เราสามารถขึ้นรถเมล์ได้ แต่ทำไมตัดภาพกลับมาในบ้านเราเวลาที่มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาไม่สามารถขึ้นรถเมล์ได้เลย แล้ววันหนึ่งแกก็บอกว่าแกอยากให้ประเทศไทยมีรถเมล์ดีๆ มันจะเป็นรถ EV ที่ไม่มีมลพิษเลย จะเป็นรถที่ข้างในมี CCTV 6 ตัวที่สามารถดูทุกอย่างในรถได้ มีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จับพฤติกรรมคนขับทันทีตอนนั้น และที่สำคัญเนี่ยมี GPS ที่รู้เลยว่าวันนี้รถคันนี้อยู่ที่ไหน และปริมาณคนขึ้นรถมีปริมาณเท่าไหร่ รถจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง รู้เลย ที่สำคัญมีกล้องจับนอกตัวรถ รู้ด้วยว่าจราจรในช่วงนั้นนะคะเป็นสีอะไรเช่นเดียวกันวันนั้นเราฟังปุ๊บ บอกตามตรงว่า 20 ปีที่ทำงานอยู่ในสายแบบอินเตอร์ ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ วันที่เรามาฟังแล้วรู้สึกเฮ้ย บริษัทไทยอ่ะ แล้วมีมุมมองแบบนี้เราไม่เคยเจอ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็น passion อีกอันนึงที่รู้สึกว่าน่าร่วมงานด้วย ก็คือการ shift เปลี่ยนคุณภาพของตัวรถ เพื่อเปลี่ยนคุณภาพของคนเพิ่มขึ้น จะบอกว่าในเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนแรกอะที่เห็นชัดๆเลยแน่นอนก็คือ วันนี้เราได้รับสัมปทานมา 124 เส้นทางขสมก.มีอยู่ตอนนี้ 107 เส้นทาง จะบอกว่าใน 100% ของกรุงเทพและปริมณฑลนะคะมลพิษถ้าเทียบว่ารถเมล์สาธารณะเนี่ยที่ปล่อยมลพิษหายไปแน่นอนมากกว่า 50% อันนี้คือเรื่องที่ tangible จับได้แน่ๆ เพราะว่าควันที่หายไปอะหายไปจริงๆ แล้วฟ้าก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่เคยสังเกตเลยว่าเอ้ยรถเมล์สีน้ำเงินที่ขับอยู่เนี่ยเป็น EV จนกระทั่งวันที่มาสัมภาษณ์กับพี่กิ๊กแล้วแบบเออจริงวันที่เราขับรถตามรถคันสีน้ำเงินน่ะเราไม่มีควันที่จะเข้าตัวรถที่เราขับส่วนตัวแล้วอะเราก็รู้สึกว่าอ๋อ วันนั้นแหละเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมของจริงโดยที่ถ้าไม่ได้ชวนคุยหรือมีคนมาพูดให้ฟังอะก็ลืมนึกไป แล้ววันนี้ในส่วนนี้ค่ะที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเก็บเรียกว่าคาร์บอนเครดิตเนาะเราได้ขายจริงกับทางสวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าแรกของโลกเมื่อประมาณปีครึ่งที่แล้ว แล้วตัวนี้ค่ะต้องบอกว่าเราขับเคลื่อนหลายภาคส่วนเราชวนรัฐบาลมาชวนกันทำบางอย่างที่เชื่อมต่อกันเช่นมลพิษตัวนี้สามารถเคลมได้เลยว่าวันนี้ประเทศไทยลดลงไปเท่าไหร่แล้วในภาพกว้างวันนี้ททท.ที่วันนี้ค่ะความน่าเชื่อถือเขาเรียกการท่องเที่ยวเชิงยั่งยืนถูกลดลำดับลงไป10กว่าลำดับนะแต่วันนี้เขาสามารถวันนั้นเจอผู้ว่าค่ะบอกว่าเอาตัวนี้ค่ะไปเคลมได้เลยว่าน่านน้ำของเราและรถของเราที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพอะค่ะมันคือการท่องเที่ยวเชิงยั่งยืนที่เราได้เปลี่ยนแล้ว ที่สำคัญวันนี้ค่ะเรากำลังพัฒนาแอปพลิเคชันเป็น5ภาษาและเป็นประเทศที่อยู่กับเราเยอะแน่นอนไทยเรามีอยู่แล้วอังกฤษจีน พม่าเกาหลีดังนั้นเนี่ยวันนี้เรากำลังก้าวสู่ที่จะบอกว่านักท่องเที่ยวมาไม่ใช่แค่รถดีละเรายังมีแอปพลิเคชัน support เขาด้วย วันนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้เรามีเขาเรียกว่า control room เนาะที่เห็นทุกอย่างของรถทุกคันและเรือทุกลำอะค่ะที่บริการอยู่ด้วยเทคโนโลยีของเรานะคะเรามีตั้งแต่ Fleet Management System มี Real Time นะคะ AI ที่สามารถ detect ได้เลยว่าวันนี้ analyze เราแล้วว่าการวิ่งของวันนี้เนี่ยจะไปปรับแผนของพรุ่งนี้ เรามีกระทั่งรู้ว่าวันนี้ค่ะแบตเตอรี่นะคะพลังงานของเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่เพราะว่าอย่างนี้ค่ะจราจรบนประเทศบนเมืองไทยเนี่ยนะในกรุงเทพเนี่ยปรับเปลี่ยนตลอดไม่ใช่ปรับเปลี่ยนจากที่เขาอยากปรับเปลี่ยนหรอกแต่ว่าเขาต้องซ่อมแซมถนนพอซ่อมแซมถนนก็จะมีผลกับการเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาจะไปทางไหนดีซึ่งอันนี้ค่ะมันต้อง estimate ใหม่ทุกวันแล้วทำไมถึงจะต้องเชื่อมต่อกับรถเรา 1 GPS ของเราอะค่ะไปการ identify ว่าวันนี้ผู้โดยสารขึ้นรถมาเสียตังค์เท่าไหร่ถ้าจ่ายด้วยเงินสดมันจะมีกิโลเมตรบอกเสีย15 20 25ดังนั้นเนี่ย เวลาที่ซ่อมทางเราต้องอ้อมระยะทางเปลี่ยนพอระยะทางเปลี่ยนก็มีผลกับการเก็บเงินที่มันจะต้อง fair enough สำหรับเขาซึ่งถ้าบางอย่างเนี่ยทุกคนก็จะค่อนข้างแบบอ๋อคือบางทีเขาไม่รู้เขาจะคิดว่ามันก็ fix ไปเลยฉันเดินทางเท่านี้ต้องจ่ายเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะแต่เนี่ยเราต้องเป็น ecosystem ทั้งหมดที่เกี่ยวเนื่องกับระยะทางการเก็บเงินและการเห็น real time ของการปฏิบัติงานจริงเชื่อมต่อด้วยกันใน system เดียวกันนั่นเป็นที่มาว่าเราก็เลยมี control room อะค่ะที่ปฏิบัติการอยู่แบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเรา green ตั้งแต่รากนะพอใช้คำนี้กับทุกค่อนข้างทุกที่ที่ไปพูดเพราะว่า E เนี่ยแน่นอนมันเป็นเรื่องของ environment เนี่ยพอทุกอย่างเป็น EV 100% นะคะเราแทบไม่ได้สร้างมลพิษเลยคือไม่ได้สร้างมลพิษเลยแน่นอนต่อมา challenge ของเราในเรื่อง E เดี๋ยวแปะไว้ก่อนว่าเราสามารถให้คนที่ขึ้นรถเราอะสามารถ green ไปด้วยกันกับเราอย่างไงนะคะต่อมาเป็นเรื่องโซเชียลเมื่อกี้ฟ้าพูดเรื่องโซเชียลแล้วว่าฟ้าเป็นหนึ่งคนที่สมมติฟ้าขับตามรถบัสสาธารณะไม่มีควันเข้ามาหาฟ้าอีกละไม่ได้แค่คนขึ้นนะคะที่ green คนที่อยู่ในเมืองด้วยกันทั้งหมดก็ green ไปด้วยอันนี้คือทั้ง loop ระบบเนี่ยไปด้วยกัน ส่วนเรื่อง governance แน่นอน governance เป็นเรื่องของธรรมาภิบาล แล้วก็เป็นเรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบได้ ดังนั้นวันนี้ค่ะห้อง control room ของเราอะค่ะ เห็นทุกอย่างแบบ real time จริง ๆ มันจะขึ้นเวลาเลยนะ ว่าตอนนี้สิ่งที่เห็นอยู่ในหน้าจอค่ะ กี่โมง วันนี้ค่ะ รายได้ที่เข้ามาด้วยการแตะบัตรหรือใช้เงินสดหรือใช้ QR เนี่ยกี่โมง วันนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนับหมดนะคะ วันทั้งวันนี้กี่เคสแล้ว ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงตอนนี้กี่เคส มากไปกว่านั้นอะลึกลงไปอีกเกิดขึ้นกับสายอะไร เกิดขึ้นกับรถคันไหน อันนี้เป็น Ecosystem อันหนึ่งที่เราจะทำ loop อีก loop หนึ่งเรียกว่า PDCA เนาะ Plan Do Check Act แล้ว loop เนี้ยมันต้องเกิดขึ้นวันต่อวันทำไมต้องเกิดขึ้นวันต่อวัน สมมุติว่าสมัยก่อนจดใส่กระดาษ กว่าที่จะรู้ว่าพรุ่งนี้จะเดินรถยังไงปรับเปลี่ยนทันก็คงไม่ทันแน่นอน เขาเลยมีแค่การเดินรถวันธรรมดาและวันหยุด ถ้าจราจรเปลี่ยนไปรู้ไหมไม่รู้แน่นอน ถ้าเกิดคนขับเป็นอะไรรู้ไหม real time ไม่รู้แน่นอน แต่ตารางอะค่ะ ในห้อง control room ตารางแรกจะบอกเลย vehicle ready to serve how many percent คนพร้อมที่จะให้บริการอีกกี่เปอร์เซ็นต์ และในเวลานี้ค่ะ ที่เรากำลังปฏิบัติงานกันอยู่เนี่ย achieve ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ มีรถที่ไม่สามารถปฏิบัติการได้กี่เปอร์เซ็นต์ และมีคนที่แบบแอบเทเราในวันนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ทำไมเราถึงต้องรู้ เพราะวันนี้ค่ะเรามีปริมาณรถในแต่ละเส้นทางอะค่ะ ที่จะต้องครอบคลุมบริการให้ได้ นี่คือความท้าทายของเรา เราไม่สามารถจะละเลยแม้กระทั่งรถคันเดียวที่วิ่งหายไป ดังนั้นสิ่งที่เราต้องมากกว่านั้นคือเราต้องมีคนเพียงพอรองรับการเปลี่ยนแปลงของในวันวันนั้นทั้งรถและคนแบบเรียลไทม์สิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ดีได้เกิดการร่วมมือจากคน พอสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยเกิดขึ้นจากคน ก็จะมี2มิติ มิติผู้ให้บริการ และมิติผู้รับบริการ ผู้ให้บริการเนี่ยก็จะต้องมีการ grooming reskill upskill ทั้ง soft skill และ hard skill พี่กิ๊กลงทุนกระทั่งเปิดโรงเรียนเลยทำไมต้องลงทุนเปิดโรงเรียน เพราะว่าการเปลี่ยน EV 2,350 คัน เราไม่สามารถหาคนที่มาอบรมคนเหล่านั้นได้ทันท่วงที เพราะเป็นสิ่งใหม่ เมื่อวานตอนเช้าไปคุยกันใน UN BMA ยังบอกเลยว่าการเปลี่ยนเป็นรถ EV ไม่ใช่แค่บัสนะคะ อื่นๆ คนตามไม่ทันจริงๆ นี่เป็นที่มาว่าพี่กิ๊กเปิดโรงเรียนเนี่ยเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เพราะเราต้องการเข้าถึง insight การบริการของคนและผู้รับบริการทำไมต้องเข้าถึง insight วันนี้รถสันดาปเมื่อก่อนเหยียบมิดกับรถ EV ที่แตะนิดเดียวก็ต่างกันแล้ว วิธีการในการ handle รถอะค่ะก็แตกต่างกัน วิธีการในการ treat ก็ต่างกัน เพราะอะไร ตัวรถดีขึ้น แต่ถ้าเกิดพี่กัปตันเมเรากับ bus host ยังโหวกเวกเหมือนเมื่อก่อน ภาพไม่ไปด้วยกันนะ ของจะน่าใช้ไหมก็ไม่ไปด้วยกัน นี่แหละเป็น intention แรกที่พี่กิ๊กมองว่ามันต้องไปด้วยกัน ตั้งแต่รากรถไปแล้ว คนต้องไปด้วยกัน แต่คนนะคะ 5,500 คนคงไม่ได้เปลี่ยนได้แค่ช่วงข้ามคืน เราใช้เวลาอยู่พอสมควรค่ะ แต่เรากล้าพูดได้ว่า 1 ปีที่ผ่านมา คอมเมนต์หรือ complain ลดลงถึง 60% ไม่ใช่ไม่มีนะ เราต้องยอมรับว่ายังมีอยู่ แต่คำชมเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ฟาก้าบอกว่าคนที่บริการเรือค่ะ สายเดินเรือเนี่ย ฟาเจอคนชมแล้วแทบจะไม่เจอคนติอีกเลย ใน 1 ปีที่ผ่านมา แต่รถเมล์ค่ะ 2,000 กว่าคัน ในคน 5,000 กว่าคนยังมีอยู่ เราต้องยอมรับส่วนที่เราเป็นก่อน แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะแก้จุดไหน แล้วคนเหล่านั้นน่ารักมาก จะบอกว่า 50 คืออายุนะคะ 50 ขึ้นไปอะค่ะ เป็นเหมือนรุ่นป้า รุ่นน้า รุ่นอะไรเราแล้วอะพูดยากไหมคะ ยาก เพราะเขาเหล่านั้นมีวิธีการในการดำเนินชีวิตแล้ว success มาในระดับหนึ่ง การที่เราจะขอให้เขาเปลี่ยนบางอย่างเป็นเรื่องยาก แต่เขาน่ารักมาก เมื่อเขาเห็นแล้วว่าวันนี้เป้าหมายในการเป็นกรีนตั้งแต่ราก ในการอยากเป็น ESG ตั้งแต่รากเนี่ยต้องเกิดขึ้นจากการร่วมมือและการเปลี่ยนแนวความคิดที่จะสู่เฟสที่เขาไปเจอผู้โดยสาร แล้วจะทำอย่างไรให้ไปด้วยกันได้ทั้งระบบ อันนี้นะกลับไปที่ ESG แล้วกลับไปที่ตัวเขาเมื่อกี้ฟ้าพูดถึงพนักงานเราขออนุญาตแตะผู้โดยสารนิดนึงอันนี้เป็น insight เป็นคนชอบหา insight แล้ววันที่ไปเจอก็คือมีคลิปอันนึงค่ะพูดได้เลย เพราะมันกระจายอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วผู้โดยสารตะโกนบอกคนขับขับรถดีๆหน่อยสิอ่ะ แน่นอนเพราะเขาขับไม่ดีถูกไหมแต่ฟ้ามองลึกเข้าไปอีกว่าการขับไม่ดีของเขาเกิดจากอะไรคะวันนี้เปรียบเทียบง่ายๆถ้าฟ้าเป็นคนขับรถให้ที่บ้านเป็นสารถีนะขับรถไปต่างจังหวัดเทียบกับเหมือนเขาขับทั้งวันเหมือนกันนะ3 ชั่วโมง6 ชั่วโมง คนในบ้านที่อยู่ในรถจะพูดว่าอะไรคะเหนื่อยไหมถูกพักไหมเอาน้ำเปล่าขนมไหมทำไมเราทำแบบนั้นน่ะ แต่ทำไมเราทำแบบนั้นกับคนขับรถอ่ะไม่ใช่เขาอยากขับไม่ดี ถนนบ้านเราเป็นไงคะ แค่ส่วนตัวขับรถออกไปอ่ะน่าจะเจอคนที่ไม่น่ารักอ่ะไม่ต่ำกว่า5 รอบนะคนขับรถเราฉันใดฉันนั้นเขาก็เจอเขาอยากขับรถไม่ดีหรอเขาอยากเบรกกระทันหันหรอไม่นี่คือการทำความเข้าใจเนาะฟ้ากำลังสะท้อนว่า ESG ที่เป็น Social Mindset ของคนใช้บริการและคนให้บริการต้องไปด้วยกันวันนี้ฟ้ากำลังจะบอกว่าพี่กิ๊กเขาวางตั้งแต่แรกเปลี่ยนชื่อของคนขับรถเมล์เป็นกัปตันเมล์เปลี่ยนชื่อของผู้ให้บริการบนรถเมล์ชื่อ bus hostess เพราะอะไรเพราะวันนี้เราไม่ใช่แค่เปลี่ยนเขาแต่เราเปลี่ยนชื่อเรียกเขาให้เขารู้สึกว่าคุณค่าของเขาอ่ะมันเปลี่ยนตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขามีคุณค่าเขาจะรู้สึกว่าหน้าที่ของเขาอ่ะไม่ใช่แค่ขับรถแต่เขากำลังจะเปลี่ยนเมืองไปด้วยกันกับเรานี่คือเป้าหมายที่เรากำลังจะไม่ใช่แค่ ESG แล้วเรากำลังจะวาง IDG แล้วกำลังเริ่มวางแผนอยู่ในอีก1 ปีข้างหน้าค่ะ เพิ่มมากขึ้นจะบอกว่าอย่างมีนัยยะต้องบอกว่าแรกๆที่ฟ้ามาร่วมงานก็แอบตกใจคืออันนี้ต้องบอกว่าทั้งระบบนะเพราะว่าเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วฟ้ามีโอกาสไปดูงานที่ขสมก.ต้องบอกว่าวันนี้เราจะไม่เรียกว่าเป็นคู่แข่งแน่นอนเพราะว่าเส้นทางคนละเส้นทางแม้ว่าจะมีบางถนนที่ทับซ้อนแต่ว่าเราต้องร่วมมือกันสิ่งที่ฟ้าไปดูก็คือขสมก.ถูกวางเป้าหมายตั้งแต่แรกในการ estimate ว่าจะมีคนขึ้นรถประมาณตอนนี้ฟ้าไม่แน่ใจตัวเลขนะประมาณหลักล้านแต่ว่าปัจจุบันเขาก็ลดลงอย่างมีนัยยะเหมือนกันมากกว่าเกือบ 50% เหมือนกันตอนที่เรารับสัมปทานมาเราก็ถูก estimate ขึ้นมาเป็นหลักล้านเหมือนกันแล้วแรกๆมาตกใจเพราะมีอยู่ประมาณต้นแสนใช้คำนี้เนาะ1 2แตะประมาณนี้แต่ว่า2ปีครึ่งที่ผ่านมาค่ะตัวเลขเราเคยแตะขึ้นไปจนถึง 4-5 แสนวันนี้ average อยู่ที่ประมาณ 4 แสนบวกๆดังนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะฟ้าจะบอกว่าฟ้าก็ลงไปหา insight อีกเพิ่มขึ้นจากอะไร ฟ้าไปเจอนักเรียนนักศึกษาค่ะวันนี้เนี่ยเขาใช้บัตรเรากระทั่งเมื่อ2ปีครึ่งที่แล้วฟ้าไปออกJob Expo เจอเด็กจีนเดินเข้ามาแล้วขอซื้อบัตรเลยฟ้าถามว่าเฮ้ยตกใจรู้จักเราได้ยังไงอ่ะเขาบอกว่าก็มาจากคนจีนด้วยกันแล้วก็คนไทยเป็นคนแนะนำให้คนจีนใช้ เพราะว่าเขามาจากต่างประเทศใช่ไหมเขาอยู่หอแล้วก็มีรถเมล์ผ่านจากหอเขาเนี่ยไปมหาลัย แล้วจะบอกว่าอีกหนึ่งกลุ่มที่ฟ้าเจอก็คือคนที่เป็นนักศึกษาอยู่แล้วแล้วไปทำงานฝึกงานอยู่ที่ถนนทรงวาดถนนดินสอเนาะย่านทรงวาด แล้วฟ้าก็ถามว่าเฮ้ยวันนี้ ทำไมถึงใช้บัตรเราเขาบอกโหมันดีมากเลยนะพี่หนูอยู่ลาดกระบังหนูต่อรถ3ต่อมาถ้าเป็นปกติแล้ว25 25คือ75แล้วนะขากลับอีก25 25 25 75เขาเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะเขามีงบประจำกัดเนาะเขาก็หาเส้นทางแล้วเขาเคยชินกับการขึ้นเนี่ยตอนที่เรียนอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าแล้วมันถูกมากเลยพี่มันเหมาจ่ายแค่40บาทเองนี่คือ Insight Consumer เราต้องหา Real Target จริงๆเราต้องยอมรับว่าใน 100% ของคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ เป็นคนต่างจังหวัดด้วยแล้วคนเหล่านี้ค่ะถ้าเราและเขารู้ได้ถึงว่ามันประหยัดหรือว่าช่วยให้เขาลดค่าครองชีพอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะการไปเยี่ยมญาติจากกรุงเทพไปนนทบุรีจากกรุงเทพไปปทุมธานีวันหนึ่งใช้แค่40บาทฟ้าว่ามันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆ2ข้อค่ะข้อที่1ทำยังไงให้เขารู้จักไทยสมายล์บัสอย่างที่เราไม่มีงบประมาณโปรโมตตัวเองฟ้ากล้าพูดคำนี้20ปีที่ฟ้าร่วมงานกับบริษัทญี่ปุ่นฟ้าอยู่บริษัทเอเจนซี่โฆษณาที่สร้างแบรนด์ฟ้าได้เงินอย่างมหาศาลกับทุกแบรนด์ที่จะใช้กับอะไรก็ได้กับทุกสื่ออะไรก็ได้แต่วันนี้ไทยสมายล์บัสความท้าทายหลักคืองบประมาณเนี่ยอยู่ที่สินค้าและระบบให้ดีที่สุดในการบริการทุกวัน วันนี้เราไม่มีเงินแบบ huge budget เนาะ ในการโปรโมตตัวเอง ฟ้า รับหน้าที่ในการไปประสานกับแบรนด์มา ตอนนี้ฟ้าจะกล้าพูดว่า100กว่าแบรนด์ที่รู้จักไทยสมายมากขึ้น แต่มันเป็นไมโครไง มันยังไม่สามารถทำเป็นแบบนาโน มันยังไม่สามารถเป็นภาพไมโคร หรือภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ เลยต้องใช้สื่อไปด้วยกันที่มองเห็นความสำคัญของเราไปด้วยกัน แต่วันนี้มันเติบโตขึ้นค่ะ ใน1ปีครึ่งที่เราออกไปจับมือกับแบรนด์ที่เป็นเอกชน วันนี้ฟ้าจะบอกว่าองค์กรระดับโลกนะใช้คำนี้ แล้วอ้อมกลับมาองค์กรไทย เราไปจับมือกับ Interferry เราไปจับมือกับ UITP ที่เป็นคมนาคมระดับโลก เขามองเห็นสิ่งที่วันนี้ไทยสมายทำไม่ใช่แค่สินค้า แต่ไทยสมายกำลังเปลี่ยนระบบการเดินทางทั้งหมดของประเทศไทยที่ไม่เคยทำมาก่อน รวมถึงใช้ระบบเรียลไทม์ในการ manage เนี่ยค่อนข้างใหญ่พอสมควร แล้วทำให้ชีวิตคนในเมืองดีขึ้น อย่างมีนัยยะอาจจะไม่ได้ทันทีทันใด อันนี้คือความท้าทายหลักค่ะ คือการเข้าถึงข้อมูลของทางไทยสมายให้ได้อย่างเป็นภาพไมโครที่สุดนี่แหละค่ะที่ยังไม่ได้ และกำลังขับเคลื่อนอยู่ในตอนนี้ค่ะ ความท้าทายที่ 2 ค่ะ Inner Development Goal ที่ฟ้าพูดถึง เราจะทำยังไงให้ทั้งระบบเนี่ยมีจิตใจในการบริการเนี่ยไม่เพียงแค่ทำงานด้วยหน้าที่ ฟ้าเคยยกตัวอย่างให้กับหลาย ๆ เวทีฟังแล้วฟ้ากำลังจะทำตัวอย่างนี้ให้กับพนักงานของเราฟังว่าวันนี้ เราเคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ห้องน้ำที่นาริตะสะอาดมาก แล้วมีบทสัมภาษณ์หนึ่งกับพี่แม่บ้านที่ทำความสะอาด เขาพูดว่าวันนี้เขาไม่เคยคิดว่าเขาเป็นแม่บ้าน หน้าที่ของเขาคือเขาจะต้องทำห้องน้ำนาริตะเนี่ยสะอาดที่สุด แล้วคนที่มาถึงเนี่ยกลับประเทศเขาแล้วต้องพูดว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ วันนี้ฟ้าจะทำให้คนอื่นที่พูดว่าพนักงานเราต้องรู้ว่าวันนี้เปลี่ยนเมือง เราเป็นคนที่ทำให้ pollution หายไปมากกว่า 50% เราทำให้การเดินทางอ่ะมัน comfortable มากขึ้นกับคนต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย เรากำลังจะทำให้ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ 22 ไร่ของพี่กิ๊กเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ทุกคนต้องบอกว่าเป็นที่ที่ลงเรือสะดวกสบายที่สุด และสามารถเที่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ได้อย่างสะดวกที่สุด คนไทยสามารถมาจอดรถได้เลย จะไปสำเพ็งวัดอรุณไหว้พระสามวัดกลับมาค่อยเอารถตัวเองกลับบ้านได้เลย อย่างนี้ค่ะ นี่คือความท้าทายในอันดับ 2 ที่พูดถึงค่ะ คือต้องบอกว่า intention พี่กิ๊กคือการเปลี่ยนเมืองให้ทุกคนไปทั้งระบบไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่ไปทั้งระบบกับคน วันนี้ค่ะ แค่เราเป็นตัวแทนให้กับทุกหน่วยงานนะคะในการไปเคลมได้เลยว่าวันนี้เราคือฟันเฟืองหนึ่งฟันเฟืองที่ช่วยลด pollution ไปเท่าไหร่ เราเป็นฟันเฟืองหนึ่งฟันเฟืองที่ดูแล silver generation ของฟ้าเนี่ยเป็นพนักงานของเรา ให้เขาไม่ต้องอยู่บ้านเฉยๆ ให้เขามีคุณค่าอยู่ในการทำงานของเรา และเขาพร้อมปรับไปด้วยกัน นี่คือเป้าหมายหลักของไทยสมายล์บัสและไทยสมายล์โบ๊ทค่ะ รู้ไหมคะว่าหลังจากที่มีหลาย ๆ แบรนด์แล้วก็หลาย ๆ ประเทศเนี่ยมาดูงาน เขาต้องการทำเป็น Smart City ฟ้าเชื่อว่าทุกคนได้ยินคำนี้ แต่ทุกคนไม่เข้าใจว่า Smart City คืออะไร วันนี้เราไม่มีรถขนส่งสาธารณะ อยู่หัวเมืองต่าง ๆ ที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจริงไหมคะ จริง เรามีแค่บขสที่วิ่งระหว่างจังหวัดถูกไหมคะ เรามีแต่จังหวัดแล้วก็ส่งต่อไปให้ใครที่ไม่ใช่สาธารณะอีกไม่ผิดค่ะ เพราะเขาเหล่านั้นไม่เคยมีpattern เขาเหล่านั้นต้องเริ่มจากศูนย์เองในแต่ละหัวเมืองและทุกหัวเมืองตอนนี้ต้องการ Smart City ถามว่าเขาอยากให้ไทยสมายล์บัสไปลงเลย ก็จะติดที่อะไรคะ ติดที่paper policy คืออะไรก็แล้วแต่ของรัฐบาล วันนี้ฟ้าจะบอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนไป เราต้องมีเขาเรียกว่านโยบายในการขับเคลื่อนใหม่เรียกว่า PPP People Public Partnership แล้วใช้สิ่งที่เรามี วันนี้ฟ้ากล้าพูดว่าเราคือ instant noodle ราดน้ำร้อนแล้วหยิบไปวางที่ทุกหัวเมืองได้เลยค่ะ ประหยัดงบประมาณ ประหยัดภาษี ประหยัดเวลา นี่คือสิ่งที่ฟ้ากำลังจับมือ แล้วก็กำลังเข้าไปจับกับทางรัฐบาล พี่กิ๊กวางนโยบายภาพใหญ่ให้ และเรากำลังเดินหน้าเรื่องนี้ค่ะ ฟ้าอาจจะไม่ได้ตอบตรงคำถาม แต่ฟ้าจะยกตัวอย่างให้ฟัง ตอนที่เป็นเด็กขึ้นรถเมล์แล้วก็กลัวรถเมล์เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตก สิ่งที่เกิดขึ้น คือทุกคนกรูขึ้นรถเมล์หมดเลย แล้วสิ่งที่คนขับรถเมล์กับคนที่อยู่บนรถเมล์ทำอะไรคะ ปิดประตูหน้าต่าง เพราะเดี๋ยวฝนสาด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่บนรถเมล์คืออะไรคะ แออัด อากาศไม่มี แล้วเจอคนโรคจิตด้วย ฟ้ากล้าพูดคำนี้ แล้วมันเลยทำให้ฟ้าฝังใจว่า เวลาที่ฝนตก ฟ้าสวนทางคนอื่นเลยค่ะ ฟ้าเดินตากฝนกลับบ้าน พูดละ insight นิดนึง สงสารคนนะ วันนี้ต้องบอกว่า วันที่มาร่วมงานกับพี่กิ๊ก passion ลึกๆ คือ เฮ้ย รถเมล์เปลี่ยนไปจริงว่ะ แล้วดีใจมากเวลาลงแล้วไปเจอนักศึกษาว่าเขาใช้รถเราอ่ะ เพราะรถเราดีพอ แล้วไปเจอเด็กที่อายุ 7 ขวบ เดี๋ยวขอเท้าความว่าเจอได้ไง เรามีบัตรใบหนึ่งเรียกว่าบัตรนักเรียน เราก็ทำโปรโมชั่นเนาะ เราพยายามควานหาเนาะรายได้ที่เพิ่มขึ้น ให้ได้มากที่สุดเพื่อรักษาการบริการให้ได้เยอะที่สุด เราก็ไปเจอเด็กนักเรียนจากการลงทะเบียน คือเด็กนักเรียนเนี่ยจะเหมาจ่ายทุกระยะเลย ไม่ว่าจะขึ้นไกลแค่ไหน 15 บาท แต่ว่าเงื่อนไขเราก็คือว่าต้องถ่ายรูป พร้อมกับหน้าตาของหนูเนี่ยมาให้แล้วลงทะเบียนเราก็จะมีทีม Marketing คอย Verify แล้วสิ่งที่ฟ้าเจอคือเป็นเด็กอินเตอร์ หัวทองเลย เป็นเด็กที่เป็นบัตรชมพูก็มี ถามว่าวันนี้ถ้าเทียบความปลอดภัยอ่ะ คนที่เขาเป็นต่างประเทศจะเห็นถึง safety first มากกว่า คำถามคือเขากล้าให้ลูกขึ้นได้ เพราะว่าเราปลอดภัยพอไง นี่แหละคือมิติฟ้าอาจจะไม่ได้ตอบคำถามโดยตรง แต่ฟ้าขอเล่าเรื่องราว เพราะว่ามันเชื่อมต่อความรู้สึกแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริงว่าวันนี้มิติที่มันเปลี่ยนไปคืออะไร ก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะโลกจะดีขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ร่วมมือกันแล้วไม่ใช่ร่วมมือกันแค่มิติเดียววันนี้ค่ะเราต้องร่วมมือกันทุกมิติมิติของคนที่ขึ้นรถต้องให้กำลังใจคนขับฟ้าบ้างเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจในชีวิตตัวเองแล้วเขาพร้อมมีกำลังใจในการให้บริการในทุกๆวันมิติของคนขับของฟ้าหรือพนักงานของตัวเราเองเราก็ต้องเข้าใจผู้ขึ้นเพราะทุกวันนี้มีทั้งผู้สูงอายุสิ่งที่วันนี้ค่ะฟ้าเห็นคลิปที่คนอื่นแอบถ่ายนะว่าวันนี้บัสโฮสเตสลงไปจูง Silver Gen ของเราจากฟุตบาทขึ้นรถแล้วต้องช่วยเขาเพราะวันนี้เราไม่สามารถจอดรอนานแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเรามีเวลาที่เราจะ control อยู่จากการเราเห็นรถเนี่ยค่ะอยู่บนเส้นทางที่เราควบคุมจากระบบ fleet ของเราและอีกมิติหนึ่งก็คือฟ้าขอฝากเรื่องคนพิการต้องบอกว่าวันนี้เราต้องเห็นใจเขา เมื่อในอดีตรถขนส่งสาธารณะไม่เคยให้โอกาสเขาได้ขึ้นรถเมล์สาธารณะได้เลยวันนี้รถเราเป็นรถชานต่ำค่ะ และเราสามารถให้เขาได้ขึ้นแล้วและเขามีโอกาสที่จะขึ้นรถเมล์สาธารณะเราแล้วบางครั้งที่กัปตันเมล์เราอาจจะต้องลงไปแล้วดึงแก๊งเวพาดฟุตบาทให้เขาเหล่านั้นขึ้นเนี่ยก็อาจจะเสียเวลาแต่ฟ้าคิดว่าการที่จะทำเมืองให้น่าอยู่เมื่อกี้ฟ้าใช้คำว่าเราต้องร่วมมือกันทุกมิติเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรากำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ววันหนึ่งเราก็จะเป็นผู้สูงอายุเราจะต้องทำเมืองให้น่าอยู่จากการที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติแล้วก็เอื้ออาทรกัน อันนี้ค่ะฟ้าขออนุญาตฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ